น่ารัก คนทำมันน่ารัก
ดีเกินคาดนะคะ มาครั้งนี้ก็ทำให้ได้รู้จักวัดหลายๆวัด ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นวัดที่สวยงาม
โอ้
อันนี้นะคะมันเป็นงานอาร์ตค่ะเพราะมันจะมีผืนเดียวในโลกนะคะ
คนยุคใหม่เนี่ยชอบอะไรที่มันเร็วๆ ง่ายๆ แล้วก็สบายๆ เหมือนไปหนึ่งวันเราสามารถไปได้หลากหลายที่หลากหลายกิจกรรม
ศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีครับ
ตั้งแต่โควิดปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ อันนี้เป็นทริปแรกที่เราออกจากบ้าน
อร่อยมากทำหน้าอร่อยครับ กาแฟไม่ใช่มะม่วงเปรี้ยวค่ะ
สนุกมากเลยครับ ทุกอย่าง วี ไอ พี หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าบุญสนุกดีครับผม ชอบมากครับ
ยายทำเองเลยเหรอคะ ทำไมแข็งแรงจัง
แม่มันแม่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 
วัดดีๆ มีอยู่ใกล้บ้านเราค่ะ เที่ยวเมืองไทยโอเคค่ะ อยู่ในจังหวัดใกล้ๆนะคะ ไม่ว่าเมืองหลักเมืองรองเที่ยวได้ค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ในเมืองไทยที่เรายังไม่เคยไปเลย ถ้าเอาจริง ๆ นะ ควรจะมีทุกจังหวัดเลยนะคะ
ใช่
ศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ